สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พบกับผมช่องไร่สอเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวนะครับ เป็นข้าวของพี่ชายผมเองนะครับ ข้าวล้มนะครับข้าวล้ม เป็นข้าวหอมสกลนะครับ ข้าวดอ นะครับ คนนะครับผู้รับเหมากำลัง คือคือคือมาเริ่มตกแล้วครับฝนเริ่มตกแล้ว เบิ่งครับการทำงานของ ดี ซี เจ็ดสิบ ตู้แอร์นะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ ตู้แอร์ จับข้าวล้มนะครับ เจ้าได้สำนีแล้วครับพี่น้อง เอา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 แขนซะเนาะ คอยนั่นครับ ถึงแล้วครับ คนครับต้องใจเย็นครับเพราะใจเย็นนี่แค้นครับ นะครับ ลักษณะการเกี่ยวครับ เบิ่งครับพามาเบิ่งข้างหน้าครับ ความไว้ได้สำนี้แหละ ใกล้สิแล้วครับ ที่เหลือเป็นข้าวเจ้าครับยังท่านได้แก่ครับ เกี่ยวข้าวเหนียวก่อน คนผู้รับเหมากะ ใกล้เขามาแล้วครับ ผมก็ไล่ไหลจะคงจิไปทางใด โอ้โห ดูครับเรียบร้อยสุดไปนะครับ อีกสองนาครับก็แล้ว เมืองข้างหลังครับ รถคันนี้เพิ่งได้ปีนี้ปีที่สองครับ การเกี่ยวกับปกติครับไม่มีปัญหาอหย่างครับ
มีแต่ตมกับฝน
ครับผมมีแต่ตุ่มเกี่ยวแล้วก็จักที่ไปตากใส่ฝนก็สิตก เอาครับสำหรับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ